ของคุณหมอหรือว่าครูที่มัน มันอยู่ได้ไม่ได้ใส่แล้วใส่ครับหรือว่าออนใส่ไม่ได้เป็นน้ำมันคือครับเนาะ อ่ามันคือพี่น้องบ้านเราครับ ผมขอขอบคุณนะครับนะที่ได้มาร่วมกิจกรรมวันนี้ครับเนาะเพื่อเราจะได้ถวายเป็นพระราชกุศล แด่องค์สมเด็จแม่เฮาเนาะ
สำคัญวันหนึ่ง อ่า ก็ถือว่าก็ก็ฮู้ว่าเป็นวันอ่าแม่แห่งชาติเนาะ อ่าณวันวันนี้ก็เลยรับเกียรติจากทหารฐานกองทัพของทหารเนาะ ร้อยโล เจ็ดหนึ่งสาม อ่าเพิ่นก็เลยมาร่วมกิจกรรมเฮากิจ
เอาแถ่เลยเนาะ หลวงครับเอาบัตรทองก็ ลงมาได้เหรอ
อ๋อ เจ้าไหนด่า ได้มาเนี่ย
หัว